ชิมฟรีได้เลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ปีนี้อินทผลัมนะคะ ได้ผลผลิตที่ดีมากๆนะคะ ราคาก็จับต้องได้ค่ะ ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ สายพันธุ์ที่ราคาสูงนะคะ ได้แก่ผลสีแดงๆนะคะ ส่วนจะเป็นพันธุ์อะไรเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายด์ สตอรี่ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
หมดเมื่อวานเองค่ะเมื่อวานขายดีมากเลยค่ะทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เมื่อวานนี้เหมาลูกค้าไม่ได้เหมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันหมดจริงๆค่ะ
เหมาชิม <laughs>
โอ้โหเมื่อวานทั้งชิมทั้งทั้งซื้อโอ้โหเมื่อวานทัวร์มาลงเนี่ยพี่คะเนี่ยพี่มาชิมลูกนี้ดิ เนี่ย อันนี้ค่ะใบยีแดง ปกติลูกเล็กค่ะ แต่ว่าเราจะให้เหลือประมาณสิบลูกสิบสองลูกอันนั้นน่ะ
กัดเหมือน ลูกเหลืองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าความหวานเนี่ยก็จะถ้าต้องเวลาจริงๆมาถึง อันนี้พวกนี้เราจะเก็บทิ้งหมดนะคะ อ่า เนี่ยลองดีค่ะอร่อยค่ะ หากินยากนะคะบาฮีแดงทั้งเนี่ยจังหวัดมีสวนเราที่หนึ่งแล้วก็มีเพื่อนแต่เพื่อนมีไม่กี่ต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกทีหนึ่งพันอะไรนะคะ
บาฮีแดงค่ะ
ใบฮีแดง
ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย บอกเลยว่าอร่อยค่ะปีนี้ของเราอร่อยมากค่ะ ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ มากค่ะ เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะค่ะ โอ้เมื่อวานคนเยอะพี่ไม่พี่ไม่เดินอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องต้องแทรกกันค่ะเมื่อวานนี้แดงหมดแล้วค่ะโอ้เมื่อวานขายดีค่ะ
อืม อ
ขายืดีมากเลยวันอาทิตย์อะค่ะ
ม
ค่ะแต่ปีนี้ติดเยอะ
อันนี้ถ้าเกิดซื้อที่นี่โลเท่าไหร่คะพันนี้
อ๋อนี่ใบฮีเหลืองค่ะเดี๋ยว อันนี้แต่ของเราอะทุกต้น สองพันหนึ่งร้อย ต้นเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อนะคะ ของหนูไม่ได้ทำทำพันธุ์เมล็ดนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ทุกต้นของคุณหมอมาจากเมืองนอกหมดค่ะมาตั้งแต่สามสิบ
อ๋อ
เซนค่ะ
อือหือ
แล้วก็เราก็นั่งเครื่องบินมาค่ะ แล้วเราก็มาเลี้ยงค่ะ เลี้ยงใส่กระถาง
อันนี้คือพันธุ์นำเข้าหมดเลย
ใช่ค่ะ ทุกต้นค่ะ
จากประเทศไหนฮะ
เอ่อมีทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส สี่ห้าประเทศอะค่ะ
อ๋อ
เราลงสายพันธุ์ไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วก็เกือบสิบห้าล้านแล้วค่ะ
ก็นึกว่ามันจะเพาะจะเพาะจะต้องมีอยู่ในกลุ่มพวกที่แห้งแล้ง อย่างเช่นพวกทางอาหรับ พวกซาอุดิพวกอะไรอย่างนั้น
อ๋อทางอาหรับนะเขาทำพวกอาหรับเนี่ยเขาทำได้เฉพาะพันธุ์แห้งที่แห้งกับต้นเลยอย่างนั้นนะคะแต่ของประเทศไทยปลูกพันธุ์สดได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะค่ะทำไม
ค่ะ สวมเข้าไปแล้ว สวมไปเลย ทีนี้มัดมัดขั้ว <laughs> มัดขั้ว
เอ่อ สายพันธุ์ที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นสายพันธุ์ใบสีเหลืองนะคะแต่ว่า สองพันหนึ่งร้อยต้นของเราเนี่ย
ก้านเป็นอย่างนั้นเลย ก้านแข็งแข็ง
อ่าภูสีฟ้า
สวนลุงขวัญอินทผลัมค่ะ กระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ไปกันเลย สวนลุงขวัญ ลุงขวัญอินทผลัม
มากค่ะ เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ค่ะ โอ้เมื่อวานคนเยอะพี่ไม่พี่ไม่เดินอย่างนี้ไม่ได้ค่ะต้องต้องแทรกกันค่ะเมื่อวานนี้แดงหมดแล้วค่ะโอ้เมื่อวานขายดีค่ะ
อืม อ
ขายืดีมากเลยวันอาทิตย์อะค่ะค่ะแต่ปีนี้ติดเยอะ
ม อันนี้ถ้าเกิดซื้อที่นี่โลเท่าไหร่คะพันนี้
อ๋อนี่ใบฮีเหลืองค่ะเดี๋ยวอันนี้แต่ของเราอะทุกต้นสองพันหนึ่งร้อยต้นเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อนะคะของหนูไม่ได้ทำทำพันธุ์เมล็ดนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ทุกต้นของคุณหมอมาจากเมืองนอกหมดค่ะมาตั้งแต่สามสิบเซนค่ะ
อ๋อ อือหือ
แล้วก็เราก็นั่งเครื่องบินมาค่ะแล้วเราก็มาเลี้ยงค่ะ เลี้ยงใส่กระถาง
อันนี้คือพันธุ์นำเข้าหมดเลย
ใช่ค่ะทุกต้นค่ะ
จากประเทศไหนฮะ
เออมีทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสสี่ห้าประเทศอะค่ะ
อ๋อ
เราลงสายพันธุ์ไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วก็เกือบสิบห้าล้านแล้วค่ะ
ก็นึกว่ามันจะเพาะจะเพาะจะต้องมีอยู่ในกลุ่มพวกที่แห้งแล้งอย่างเช่นพวกทางอาหรับพวกซาอุดิพวกอะไรอย่างนั้น
อ๋อทางอาหรับนั่นเขาพวกอาหรับเนี่ยเขาทำได้เฉพาะพันธุ์แห้งที่แห้งกับต้นเลยอย่างนั้นนะคะแต่ของประเทศไทยปลูกพันธุ์สดได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ลองเที่ยวดูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือ จากที่ คนในสวนนะคะ ให้คำแนะนำนะคะ เนี่ยเขาจะห่อเอาไว้แบบนี้นะคะ ห่อกันแมลงกันอะไรอย่างนี้ไว้นะคะ เราโชคดีนะคะ เรามาวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูปนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ หรือวันนักขัตฤกษ์คนจะเยอะมากนะคะ สวนลุงขวัญนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ เปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ อันนี้ก็คือตามในเพจค่ะ นี่เป็น ซุ้ม ดอกไม้ม่วง
พวกนี้แน่
สวยมาก เมื่อตอน เมื่อตอนวันแม่น่ะ ณ ณ ศรัทธาที่ราชบุรีอ่ะ คุณแม่เข้าฟรี แต่คุณลูกอ่ะเสียตังค์ อันนี้ปลอมใช่ไหม มันก็มีไว้ให้ถ่ายรูปด้วย ก็มีจริงผสมปลอมมานะคะ สวยนะคะ บรรยากาศดีมากๆด้วย อยู่ในสวน อยู่ติดถนนนะคะ สวนลุงขวัญจะอยู่ติดถนนนะคะ เดินทางง่ายค่ะ เลยวัดนางสาวมาไม่ไกลนะคะ กระทุ่มแบนนี่เอง ใครที่ไม่มีรถยนต์นะคะ นั่งรถขสมกนะคะ หนึ่งแปดเก้า นะคะ เป็นครีมแดงค่ะ แปดบาท จากสถานีรถไฟธนบุรีนะคะ เลียบทางตลิ่งชันค่ะ มาเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ย เออ ไปถ่ายรูปมีปีกนกด้วย มีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะคะ ชิงช้า มีชิงช้าให้นั่งไกวเล่นด้วยนะคะ ไม่เกี่ยงน้ำหนักค่ะ
เอาเหม็นเลยนะ โอ้ยโคกมาในห้างเดียวโคกเอารับสิ่งเออ
อย่าเด็ดหนูนะ อันนี้ก็ปล่อยให้แห้ง แห้งคาทลายนะคะ ก็จะเป็นผลแบบนี้ รู้สึกว่าต้นนี้คงจะไม่เก็บนะคะ คงจะปล่อยไปเลย เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์ มีสวนนะคะ มีสวนมะม่วงด้วยนะคะ สวนมะม่วง สวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ มีให้ขึ้นไปถ่ายรูปด้วย ลองขึ้นนะคะ ว่าจะไหวไหม มะพร้าวน้ำหอมเลี่ยดินเลย เป็นมะพร้าวพันเตี้ยนะคะ ถ้าเป็นสวนปิดนะคะ จะมีเนื้อที่มากกว่า แต่ไม่อนุญาตให้เข้านะคะ อันนี้เป็นสวนเปิดค่ะ เราก็เลย เห็นเท่านี้นะคะ เฉพาะเลยป่ะคะ
ใช่ครับ เพราะงั้นสีมันไม่ออกมาเหมือนแบบเนี้ย
อ๋อ
มันไม่เหลือง
อืม โดนฝนมากได้ไหมคะ
โดนฝนไอ้นี่ไงมันเปื่อยกระดาษมันเปื่อยเราต้องเปลี่ยน
เปื่อย แล้วลูกมันโดนน้ำโดนฝนมาได้ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เห็นเข้าไปในสวนข้างในน่ะร่วงร่วงเยอะเลยเหมือนกัน อันนั้นคือจะเก็บไว้เป็นเป็นพันธุ์เหรอคะ
ก็โอ้ย
ค่ะเอ่อ สายพันธุ์เนี่ยค่ะเป็นสายพันธุ์บาลีนะคะแต่ว่า จากสองพันหนึ่งร้อยต้นของเราเนี่ย ได้ เราไม่เป็นไร
กำลังเปลี่ยนกระดาษห่อใหม่ สวมเข้าไปแล้ว สวมไปเลย ทีนี้มัดมัดขั้ว <laughs> มัดขั้ว
หมดเมื่อวานเองค่ะเมื่อวานขายดีมากเลยค่ะทุกสายพันธุ์เลยค่ะเมื่อวานนี้เหมาลูกค้าไม่ได้เหมาแล้วค่ะแต่ว่ามันหมดจริงๆค่ะ
เหมาชิม
โอ้โหเมื่อวานทั้งชิมทั้งทั้งซื้อโอ้โหเมื่อวานทัวร์มาลงเนี่ยพี่คะเนี่ย พี่มาชิมลูกนี้ดิ
อ่ะออฟลองเดี๋ยวเขียนรีวิว
เนี่ย อันนี้ค่ะใบฮีแดง ปกติลูกเล็กค่ะแต่ว่าเราจะให้เหลือประมาณสิบลูกสิบสองลูกดังนั้นน่ะ
กัดเหมือน ลูกเหลืองเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่า ความหวานเนี่ยก็จะถ้าต้องเวลาจริงๆมาถึงอันนี้พวกนี้เราจะเก็บทิ้งหมดนะคะอ่าเนี่ยลองดีค่ะอร่อยค่ะ หากินยากนะคะบาฮีแดงทั้งเนี่ยจังหวัดมีสวนเราที่หนึ่งแล้วก็มีเพื่อนแต่เพื่อนมีไม่กี่ต้นค่ะ
ทีค่ะ อีกทีหนึ่งพันอะไรนะคะ
บาฮีแดงค่ะ
ใบฮีแดงค่ะ
ค่ะ อร่อยค่ะอร่อยบอกเลยว่าอร่อยค่ะปีนี้ของเราอร่อยมากค่ะทุกสายพันธุ์เลยค่ะ จันค่ะมันจะเหมือนมะพร้าวอะค่ะ
อืม
อืมเรียก
แต่เราต้อง
ไม่เรียก
เหมือนกัน
ผสม
ทลายใช่ไหม
ไม่ใช่
ค่ะ
จันไม่ใช่มะพ
จันจัน
<laughs> มะพร้าวถ้ามันอยู่คาต้นก็เรียกจันทร์
ร้าว อืม อืม
ค่ะ
อ่าจันจันนี่คือไอ้ส่วนที่จะออกดอก
เหรอ
พวกนี้จริงๆก็คือตอนมันเป็นดอกแล้วพอผสมเสร็จดอกมันก็กลายเป็นผลไง
อืม
ใช่อ่ะใช่ใช่
อืม
อ่า
ใช่ค่ะค่ะ
มีความรู้
แต่อย่างพวกนี้ค่ะอันนี้พวกนี้จะเป็นบาร์บีบาฮีเหลืองอะไรนะคะที่เขามาเรียนเรียนเพิ่มพวกประกาศนียบัตรพวกเจ้าของโรงงานนะเมื่อวาน
อ๋อครับครับ
ที่ราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
อืม
เกือบห้าสิบคนเนี่ย
มาเป็นครูเลยใช่ไหมคะ
ค่ะบอกเย็นนี้ค่ะพรุ่งนี้เช้ามาแล้ว
อันนี้ห่อห่อห่อนี่มีประโยชน์ยังไงคะพี่
อ๋อห่อเนี่ยนะคะมันจะทำให้แบบไม่สะบัดนะลูก แล้วก็แต่เราต้องซาวนะคะการซาวแล้วคือนี้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันมีเน่าลูกสองลูกเราต้องซาว
อืม ค่ะ อ๋อให้มันหลุดเหรอคะ
เราต้องเปิดของเรามาใช่ค่ะเพราะไม่งั้นมันจะลามเป็นเชื้อราหมดเลยค่ะ มันก็จะเสียหายทั้งจั่นนะคะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยกระดาษเราปีนี้พอดีว่าไม่ค่อยดีกับกระดาษปีนี้ก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อค่ะใช่ค่ะเนี่ยกระดาษเราต้องซื้อจากเมืองจีนนะคะเมืองไทยไม่มีนะคะ
ดูไปดูมาผมยี่เป็ง
เออ ค่ะ
ไปถึงโน่นเลย
อันนี้ค่ะก็ดูทำตัวอย่างจากฉลากนะเอ่อที่อะไรพ่ออะไรเนี่ยแล้วเราก็มาแปลงทำเสร็จเรา ค่ะ อย่างนี้
แล้วมีจุดถ่ายรูป
มีแบบข้างหลังสวยค่ะ
ข้างหลังเป็นจุดถ่ายรูป
ค่ะมีทั้งมันต้องขึ้นรถสวนเพราะว่ามันตอนนี้มันอยู่ปลายสวนแล้วตัดไปอ่ะ
อันนี้ อ๋อครับแล้วมี
แต่ถ้าอยากจะไปก็จะพาไปได้
ผมไม่เป็นไรครับมีตอนนี้ก็จะมีบันบางอีเหลืองกับบางอีแดงเมื่อกี้
ใบฮีเหลืองแล้วก็อเม อ่าใบฮีแดงก็เหลือนิดเดียวแต่ว่าเป็นอเมตาหารค่ะ
ครับ
อเมตาหารเมื่อเช้ามีคนมาขอซื้อเจ็ดร้อยกิโล
ใบยีแดงนี่เขาจะร่วงอีกไหมคะ
ร่วงถ้าเราไม่ตัดก็คือจะร่วงนะคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ สวยค่ะปีนี้
นี่เขาใบยีแดงนี่ต้องขายถึงว่า แล้วแต่เนาะความชอบส่วน
ไม่ถ้าคนชอบหวานก็กินอัมเอฟค่ะเพราะอัมเอฟเป็นราชาผลไม้อยู่
สีส้มๆ
ยังเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ใช่ อ๋อไปเป็นกินได้ค่ะเพราะว่าเราเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวเราไม่ได้ผสมน้ำตาลทรายนะคะไปทำจากอเมตาฮานกับใบฮีผสมกันอันนี้คุณหมอเป็นสูตรคุณหมอเอง ค่ะ ใช่ค่ะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราใกล้เคียงกันนะลุงอะไรเงี้ยถ้าบอกหมอเนี่ยบางคนเขาเอ๊ะไม่กล้ามา
มัน มันฟังดูแล้วมันจะอบอุ่นกว่าเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เราก็เอาแบบภาคกลางผสมภาคเหนือนะคะผสมผสานเนี่ยค่ะค่ะ
ครับ รอบแรกที่ผมมาจะเป็นดอกกระเจียวฮะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะดอกกระเจียวอยู่สองสามปีอะค่ะ ค่ะทีนี้พอดีเนี่ยค่ะเขาบอกคุณหมอว่าเขาถ้าเอาหลายๆร้อยต้นประมาณสามร้อยสามแนวแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำเองนะว่าให้น้องๆเขาทำ
มันกินไม่ได้หรอก หวาน
ลูกน้อง
มันดูดูแลยาก
ยากค่ะยากยอมรับเพราะว่ามันปีนึงออกแค่ครั้งเดียวแล้วมันขึ้นอยู่อุณหภูมิด้วย
ดูแลยังไงอะคะมีอะไรแบบดูแลเป็นพิเศษ
ต้องดูแลทุกวันค่ะ
ให้ลูกมันดก ดูแลทุกวัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องใช้สปริงเกอร์แล้วน้ำก็ต้องเสมอไงคะ
อ๋อ ค่ะ
น้ำเสมอเราต้องทำให้ต้นสมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่จะ
แล้วก็นี่ถนนสนามสำคัญเลยครับแต่ จะเที่ยวได้
เอ่อ คือจริงๆแล้วเรากะว่าประมาณสักต้นเดือน
ยืนอยู่ฝั่งนี้นะคะ คนละฝั่งกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น เอ่อ น่าจะเป็นวัดอ่างทองนะคะ อยู่คนละด้านกันค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ
อร่อยไหมคะ แล้วก็มีตัวสุกตัวนี้นะคะลูกค้า
อัมเฮดดาอาน
มาใหม่ค่ะลูกค้า สินค้าหายากค่ะลูกค้า แต่ตัวนี้เป็นลูกค้า
บาฮีเหลือง
ขายยังไงบ้างคะ เออตัวนี้โลหนึ่งสองร้อยเก้าสิบค่ะ ตัวนี้โลหนึ่ง คือไซส์ ครึ่งโลค่ะลูกค้า กล่องใหญ่อ๋อเดี๋ยวนะคะ ป้ายป้าย จะเอาน้องเอาไปแก้ราคาอยู่แม่เลย
อันนี้คือมัน
ตัวนี้คือตัวอัมเอสสุกที่จันทร์ค่ะลูกค้า
สุกคาต้นพูดง่ายๆ
สุกคาต้นค่ะลูกค้า
ขอขอบคุณสวนลุงขวัญอินทผลัมนะคะ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้คนทำช่องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่มาชมคลิปอินทผลัมค่ะ สวนลุงขวัญนะคะ